เป็นไม่ได้ต้องใช้เข็มเยอะ เพราะว่าเข็มต้นหนึ่งมันก็ต้องหกเจ็ดร้อยแล้ว แล้วก็ค่ากดอีกเท่าไหร่นะครับผม ก็คือรอบบ้านของคุณเนี่ยทั้งที่ดีรอบรอบบ้านดี ยิ่งถ้าใครทำพื้นเป็นคอนกรีตสแตมป์เนี่ยมันสำคัญมากนะครับ เพราะว่าคอนกรีตสแตมป์ถ้าเพื่อนไม่ได้กดเข็มก่อนเป็นจุดๆๆๆเนี่ยวันที่มันแตกเนี่ยมันไม่สวยมันเสียดายนะครับผมพื้นที่มันสวยๆมันจะไม่สวยเลย อืม มาวันนี้ขอโอกาสเป็นมุมนี้นะครับผมเพราะว่าจริงๆชีวิตจริงๆก็เป็นมุมนี้แหละตลกก็ตลกบ้างทำอะไรเล่นบ้างได้ดูเด็กๆเล่นน้ำด้วยสวัสดีครับ อ่าเล่นน้ำกันระวังระวังด้วยที่เกียจงม อืม มาต่อก็คือยังไม่จบสักเรื่องเลย ถ้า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 รอบบ้านของเพื่อนๆเนี่ยมันมันเป็น มันเป็นอย่างนี้นะแล้วก็ตัวบ้านอยู่ตรงนี้แล้วเพื่อนๆอยากมีพื้นที่จอดรถข้างหน้าเนี่ยเพื่อนๆกดเข็มเป็นอย่างนี้เป็นจุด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  เปลืองนะครับแต่ว่าระยะยาวนะครับบ้านคนรวยเขาทำกันนะครับคือกดเข็มเข็ม ไอ สิบห้า หรือว่าเข็มหกเหลี่ยมเนี่ยลงไปสี่เมตรหรือหกเมตรเนี่ยแต่ว่าเว้นมันจุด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 ละเมตรจุดละเมตรเพื่อที่เวลาวางไวเมตรเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเราเทปูนทับไปเนี่ยอนาคตเนี่ยโอกาสที่มันจะทรุดยากมากเพราะว่ามันมีเข็มที่แผ่ รอรอการรับน้ำหนักอยู่นะครับผมมันก็จะไม่ทรุดเลยนั่นแหละถ้าใครถ้าเจอช่างทำดีๆนะครับผม แต่แนะนำนะครับว่าอย่าไปเวลาใครทำต่อเติมบ้านหรืออะไรอ่ะอย่าไปเจาะเข้ากับตัวคานบ้านนะครับเพราะว่าการที่คุณเนี่ยต่อเติมรอบบ้านแล้วไปเจาะกับกับคานบ้านคานบ้านเดิมเนี่ยคุณจะเจอเจอการที่ว่ามันดึงกันน้ำหนักที่เพื่อนเห็นตาเปล่าเนี่ยมันอาจจะไม่เยอะมากมายแต่ว่าระยะเวลาที่มันดึงกันเนี่ย มันเยอะมากนะครับมันทำให้บ้านเนี่ยแตกร้าวได้หรือว่าสุดมันแตกร้าวแล้วมันไม่สวยนั่นแหละเอาให้มันทรุดแยกกันดีกว่า เว้นตัวบ้านเดิมสักสามเซนห้าเซนเนี่ยมันจะทำให้ให้ไม่ดึงกันยังไงก็ดีกว่านะครับผม มาวันนี้ขออนุญาตเป็นสาระเรื่องบ้านดีกว่าเพราะว่าหลายคนอาจเจอปัญหาเรื่องบงเรื่องบ้านแล้วก็เรื่องอื่นก็อาจจะตอบได้ยิ้มหน่อยครับยิ้ม มีความสุขดีนะครับมีความสุขดีนะครับ หรือว่าก็จะทำเป็น รายการนะคือ ให้ นักท่องเที่ยวให้ใครที่มาเนี่ยเพราะว่าต้องบอกว่ามีหลายคนอยากมาหาผมที่นี่ น่ารักน่ารักทุกคนนะครับเราอยากให้โอกาสทุกคนแล้วก็เพื่อนๆต้องเปิดใจในการให้โอกาสทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับการที่เข้ามาเนี่ยผมก็จะให้เกียรติแล้วก็จะวางตัวให้มันเหมาะสมผู้ชายเนี่ยผมก็จะเล่นให้เละเทะได้เลยแต่ว่าถ้าผู้หญิงเนี่ยเราก็จะ เล่นตามความเหมาะสมนะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับเพราะว่าหนึ่งไม่ได้เป็นบริษัทผมอย่างเดียวคือพี่ปูพี่ปูเป็นใครถ้าเพื่อนๆรู้พี่ปูคือ พี่ปูคือคนแก่คนหนึ่งหัวขาวนะครับที่ดูแลนักแสดงเยอะมากมายนะครับผมแล้วก็รวยกว่านักแสดงด้วยซึ่งถ้าพี่ปูคุณปูหรือตัวผมเนี่ยไม่ไม่ผิดที่จะ พานักแสดงที่เขาอยากมีโอกาสมาทำงานในไทยนะครับเราให้โอกาสเขาได้ได้มาพูดคุยให้เพื่อนๆรู้จักให้ให้เพื่อนๆได้ได้เห็นมุมมองต่างๆเห็นความสามารถที่แบบหลายคนอยากโชว์อยากอะไรเงี้ยเนาะ ก็เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนาะขอบคุณทุกคนที่เข้าใจกันด้วยนะครับวันนี้หมีไปไหนไม่ทราบเหมือนกันนะครับสงสัยหมีหมีแห้งนะครับผม ต่อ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  ก็ เรื่องปูนจบไปยังก็เรื่องปูนก็คือเลือกสเปคที่ดีอย่าประหยัดเกินไป เวลาเขาถามว่ามาไวเมทสามมิลสี่มิลหกมิล คุณเลือกแบบไหนก็ตามกำลังของเพื่อนๆยิ่งไวเมทมันหนาเนี่ยมันก็ยิ่งดีนะมันรับน้ำหนักได้เยอะแต่ว่าก็ดูตามความเหมาะสมนะครับว่าบ้านคุณรับแค่รถธรรมดาหรือแค่เดินหรือว่ามีรถสิบล้อรถใหญ่เข้าด้วยตามความแข็งแรงนั่นเอง อืม มีอะไรมีอะไรอยากถามผมไหมเกี่ยวกับงานก่อสร้างเกี่ยวกับงานวิศวะวิศวกรวิศวะทุกอย่างเลย บัญชงบัญชีหรือว่าถามอะไรผมถามมาหมดเลยตอนนี้ผมจะพยายามตอบเพราะว่าวันนี้ผมอยากคุยให้เพื่อนๆได้เห็นมุมมองที่ หลายคนไม่ค่อยได้เห็นที่ผมไม่ได้เอามาแสดงออกมานะครับผม ปูนผีคืออะไรจริงๆผม ไม่ไม่ได้แนะนำให้ รู้จักให้รู้จักก็ไม่ผิดละกันปูนผีเนี่ยต้องต้องอธิบายก่อนนะครับปูนผีเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยคือปูนที่เวลามาเทอ่างง่ายๆเลย ปูนที่ชอบเทบ้านคนตอนกลางคืนเขาเรียกว่าปูนผีนะครับผมคือปูนที่ว่าไซต์ก่อสร้างใหญ่ๆนะครับบริษัทใหญ่ๆมากมายที่ว่าเขาสร้างห้างหรือว่าอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยเขาเขาได้ให้รถปูนเนี่ยมาเท และและการเทนั้นอ่ะมันดัน เทเต็มจำนวนแล้วแล้วมันเหลือปูนอยู่ในโม่ กี่คิวกี่คิวนั่นนะครับผมคือคือปูนเหลือนั่นแหละปูนเหลือจากการเทปูนแต่เวลาผมไม่ค่อยอยากอธิบายคำว่าปูนเหลือพอพอเราพูดคำว่าปูนเหลือ จะทำให้คนที่จะเทเนี่ยไม่กล้าเทนะครับผม ปูนเหลือปูนผีเนี่ย มันไม่ใช่ปูนไม่ดีนะครับมันอยู่ที่ว่าคนที่เอามาให้คุณอ่ะดีหรือไม่ดีถ้าคนดีที่เอามาให้คุณคือ มันจะ ปูนมันจะอยู่ในชั่วโมงที่มันยังใช้ได้อยู่นะครับผมยังไม่ยังไม่ร้อนยังไม่ยังไม่แห้งเกินไปแต่ว่าถ้าถ้าปูนที่ ที่ออกมาจากโรงงานเลยมันก็ดีมาถึงก็เทแล้วก็ปาดได้นั่นนะครับปูนผีก็คือสร้างคำง่ายๆปูนที่ราคาถูก ถูกกว่าปูนที่ออกจากแผ่นปกติแล้วกันถูกกว่าครึ่งๆได้เลยแล้วก็ ชอบส่งตอนกลางคืนเพราะว่ามันคือปูนเหลือจากหลายๆที่ ข้อสำคัญที่ต้องดูก็คือต้องดูให้เป็นว่ามันมันใกล้เสียหรือหรือยังบางบางบางโม่รถปูนมารถโม่ที่มันวิ่งตามถนนน่ะบางโม่เนี่ยมันแห้งคาโม่มันเลยนะครับผมซึ่ง ซึ่งไม่ดีนะครับผมก็ต้องมาแอบเททิ้งกันตรงนู้นตรงนี้นะ แต่ข้อดีอย่างหนึ่งของปูนปูนผีนะครับผมจะบอกให้ว่าปูน strength พวกนี้เนี่ย strength มันสูงมาก จริงเปล่าปูนพวกนี้ strength มันสูงมากคือสมมุติเพื่อนๆอยากเทพื้นที่สอง สองแปดศูนย์ สองห้าศูนย์ สองสี่ศูนย์แต่ไอ้ปูนพวกเนี้ยที่มันมาเนี่ย strength แม่งสูงมาก สี่ร้อย up นะครับผมทำไมถึงสี่ร้อย up เพราะว่าสี่ร้อย หกร้อยแบบนี้เลยเพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้ที่มันมาจากโครงการเนี่ยมันใช้ปูนที่ strength สูงมาก มันใช้ปูนที่ strength แบบสูงมาก strength ก่อสร้างราชการ strength อะไรพวกเนี้ย มันเลยแข็งเป๊กเลยนะครับคือง่ายๆเลยอ่ะปูนมันใครบอกว่ามันปูนแย่ปูนผีแต่ผมจะบอกให้ว่าพอแม่งแห้งปุ๊บเนี่ยคือเจาะไม่ลงนะครับสมมุติเวลาเราจะฝังพุกเพื่อทำนู่นทำนี่นะครับ เจาะไม่ได้นะครับปูนยี่ห้ออะไรดีสุดผมไม่สามารถบอกได้นะครับการจะบอกได้ว่าปูนยี่ห้ออะไรสุดเพื่อนๆต้องบอกผมว่า ใช้ในการทำอะไรใช้ในการทำคานใช้ในการทำเสาบ้านหรือว่าใช้ในการผสมเทพื้นหรือว่าใช้ในอะไรปูนปูนไม่สามารถบอกได้นะครับว่าอะไรดีสุดเพราะว่าปูนเนี่ยมันมียันว่าปูนสำหรับปูกระเบื้องปูนอะไรพวกนี้อีกที่ว่าที่ว่ามันมันแยกแขนงไปนะเราไม่สามารถบอกผิดผิดถูกถูกเดี๋ยวเพื่อนๆแม่งซื้อปูน ปูนผสมเทพื้นไปไปปูกระเบื้องเดี๋ยวผสมมันมีเดี๋ยวนี้มันมีปูนกาวปูนอะไรที่มันแบบทำให้งานง่ายขึ้นด้วยก็คือขอไม่ตอบเรื่องนี้ละกันเพราะว่าเดี๋ยวชิบหายวายวอดเดี๋ยวมาด่าผมอีกนะครับ มา